สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Japanese
I love Japanese
อ่าไม่ช่างวันนี้เราจะเรียนคำว่าอะไรครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำว่า คิดมากกับคิดไปเองค่ะ
ครับ
คุณทากะเป็นคนคิดมากไหม
ไม่ครับผมเป็นคนง่ายๆนะครับ
เหรอคะ โอ้โหหัวเราะตลอดเวลาเลยนะคะ อารมณ์ดีนะคะ เป็นคนที่ไม่คิดมากเลยใช่ไหม
เดี๋ยว เอ่อบางเรื่องนะครับบาง
บางเรื่องนะคะ
บางเรื่องซีเรียส
บางเรื่องซีเรียสอืมนะคะ
ครับ
ทุกคนก็มีมุมนั้นอืมค่ะคำว่าคิดมากภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า
อืม ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า考えすぎนะครับ考えすぎนะครับ
ค่ะคังไคซึกิมาจากคำว่าคังไครุ
อืม
บวกกับซึกิรุ
すぎる
ใช่ เอามารวมกันใช่ไหมตัดรุออกให้มันกลายเป็น
อืม
คำคำเดียวนะคะ ก็จะแปลว่าคิดมากนะคะคังไครุแปลว่าคิดซึกิรุแปลว่าเกินไป
อืม 考え考えるすぎるで考えすぎนะครับ
คังไคซึกิคำนี้จะใช้ในสถานการณ์ เช่น สมมุตินะคะ ถ้ามีแฟนนะคะ แล้วแฟนแบบว่าแค่คุยกับผู้หญิงคนนึงเงี้ย ไม่ไม่ได้มีอะไรเลยเนาะ แค่คุยธรรมดา แต่เราก็แบบหึงมากเลย คิดไปนู่นเลยคิดนะคะ คิดเกินไปนะคะ ว่าแบบเขาจะแบบมีอะไรมิวอย่างนี้นะคะ ก็คือคังไคซึกิรุคิดมากนะคะ
อืม ちょっと考えすぎだよ考えすぎだよ
เออ คิดมากเกินไปนะคะ
เอ๊ะมีผู้หญิงหรือเปล่าไม่มีผู้หญิงหรือเปล่า考えすぎだよ
อืม อืม ประโยคที่พูดบ่อยๆ มีตัวอย่างไหมคะ ประโยคที่พูดบ่อยๆ เช่น เธอคิดมากเกินไปแล้ว จะพูดว่ายังไงคะ
อืมเอ๊ะそれは考えすぎだよ
อืม
นะครับそれは考えすぎだよ
อืม อันนี้พูดบ่อยนะคะ โดยเฉพาะกับแฟนนะคะ หรือว่าเพื่อนนะคะ บอกว่าคิดมากไปแล้ว จริงๆมันไม่มีอะไรเลยเนาะ
อืม
本当は何もないよ何もなかったよใช่ไหมคะ ก็แบบว่า考えすぎだよนะคะ ใช้บ่อยนะคะ แล้วอีกคำหนึ่ง
คำนึงว่าครับ思い込みนะครับ
อืม
思い込みครับ
แปลว่าคิดไปเองนะคะ
อืม คิดไปเอง
อันนี้ก็คล้ายๆกับคังไคซึกิแต่ว่ามันจะเหมือนคิดไปเองเนาะ มันไม่มีอะไรเลยเนาะ เหมือนว่าเรามโนไปเองคิดไปเองเนาะค่ะ
อืม
เช่น มีมีตัวอย่างไหมคะ
เช่นนะครับอืมถ้าสมมติมีมีคนที่มีคนชอบใช่ไหมครับ
อืม มีมีคนชอบ
แต่ว่าเออเขาเขาอืมถ้าเวลาคุยกันนะครับ
ค่ะ
อืมปกติก็สนิทกันคุยดีๆนะครับแต่ว่าวันหนึ่งนะครับก็คุยไม่สนุกหรือว่าอะไรเนี่ยเขาไปเลยนะครับก็จะเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ชอบตัวเองหรือเปล่า
อ๋อเขาไม่ชอบเราหรือเปล่า
ไม่ชอบ หรือเปล่า
เขาแค่แบบไม่คุยกับเราจริงๆ
ใช่ไหม その時
อาจจะไม่ได้มีอะไร เขาอาจจะไม่สบาย
อ่าอ่าใช่ใช่แล้วก็ปรึกษาเพื่อนใช่ไหมเฮ้ย あの人私のこと嫌いかもเฮ้ยあの人私のこと嫌いかも
ใช่ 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 ใช่
แต่เพื่อนบอกว่า思い込みすぎだよอืม 思い込みだよ
อืม อืม นะคะ ก็คือคิดไปเองเกินไปหรือเปล่า
อืมอืมอืม
คิดไปเองหรือเปล่านะคะ จริงๆ คือเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย คือเราคิดไปเองนะคะ อย่างนั้นเป็นต้นนะคะนะคะโอโมยโคมิไดโอ ถ้าเกิดใครจำไม่ได้ก็พูดประโยคเดียวไปโอโมยโคมิไดโอ
อืม 思い込みだよ
ก็วันนี้เราก็เรียนมาสองคำคือคำว่า
えー考えすぎกับเอ่อ思い込みนะครับ
ค่ะ ก็อ่าอย่าลืมจำและนำไปใช้กันนะคะ
ครับ
ค่ะ ต่อไปพบกับช่วง Kids Corner นะคะ เป็นช่วงที่เราจะนำเสนอคลิปเด็กญี่ปุ่นน่ารักน่ารักจากแฟนรายการของเรานะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
อยู่ซาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอนาเมะวะ
宮本里奈です。
เมียชื่อเมีย
เมีย
เมียมิอะ
เมีย
มิอะ
น่ารักจังเลยอ่ะคนเนี้ยดูดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ですか
ไทยเดสไทยเดส
みんな
みんなタイあのこのさんにんタイ人です
なんか日本人に見える人。
เขาบอกทุกคนบอกว่าหน้าเหมือนเหมือนดูแล้วเหมือนคนญี่ปุ่นแล้วถามว่าคนไทยเหรอคะเราบอกว่าคนไทยค่ะเหมือนเหมือนคนญี่ปุ่นเลย
คนไทย
タイ人です
お姫様。
โอฮิเมะสมาเจ้าหญิงคนไหนคะ
姫様。
เขาบอกว่าเป็นเจ้าหญิงเหรอคะ
ねえ、
ค่ะ ก็หมดเวลาของเราแล้วเนาะ <laughs> พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ที่ช่อง I love Japanese
I love Japanese.
นะคะ ใครมีคำถามก็มาโพสต์ได้ที่เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟแจแปนิส ดอท โอ อาร์ จี นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ